เด็กน้องกินยังไงคะ เขียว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 นี่คือการกินใช่ไหมคะ ต่อไป
อ่ะ
อะไรลูก
ทีนี้ดูวงจรนะคะ ในบทที่ 4 จะเป็นเกี่ยวกับการกำเนิดความถี่นะคะ ในการกำเนิดความถี่หรือการสร้างนะคะ การสร้างความถี่ขึ้นมานะคะ กำเนิดความถี่หรือการสร้างความถี่ขึ้นมาเขาเรียกว่าวงจร oscillator หรือเรียกว่า OSC เนาะ อ่ะจะผลิตออกมา ซ้ำๆกันนะคะ ตลอดเวลานะคะ ซึ่งเป็นความถี่ที่เป็นยังไง ที่ เสมอเสมอกันตลอดเวลานะคะ แล้วก็มันจะใช้วงจรแท้งนะคะ เป็นแบบขนานนะคะ ซึ่งวงจรแท้งเนี่ยประกอบไปด้วยตัว C นะคะ แล้วก็ ตัว C นำมาตัว L กับตัว C นำมาต่อขนานกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัว L นะคะ แล้วอันนี้ก็ตัว C นำมาต่ออะไร L กับ C มาต่อแบบขนานกัน นะคะก็เรียกว่าวงจรแท้ง
สระเอ sorry มันจะมีนะลูกสระเอ กับสระ
นะ เรียกว่าวงจรแท้ง
สระเอจริงๆแล้วมันจะมีสระเอกับ
นะ อ่ะทีนี้
แต่ เมื่อ
L เนี่ย มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการยุบ พองใช่ไหมของขดลวด ใช่ไหมคะ มันเป็นขดลวดนะคะ เป็นmagnetic field ก็คือมันจะเกิดอะไรสนามแม่เหล็ก ส่วนเรื่องของ C นะคะ C มันก็จะเป็นการเก็บประจุการคายประจุนะคะ ถ้ารู้จักหลักการของมันนะคะ สูตรของมันนะก็คือ นะ XC เท่ากับ2 pi FL นะคะ และนะคะและ
ต่อไป ขอเอกนอ เข็ม ใช่แล้วต่อไปออา
แป๊บหนึ่งนะ XC เท่ากับ1ส่วน2 pi F C FL นะ อันนี้ XL หนังสือผิดนะลูกแก้ด้วย ม่อนเรียนอยู่นะ อันนี้ในหนังสือหนูแก้ด้วยนะลูก เป็น XL
น้องบอกว่าที่เด็กๆไม่เอ่ยที่กริยาคือคำว่า
นะ
เก็บ
เก็บ
ตังคือคำว่าอะไร
เขาบอกว่าเมื่อเกิดการ resonance นะคะ นะเมื่อเกิดการ resonance
ที่เก็บใบไม้
XL เท่ากับ XC นะคะ เกิด resonance นะ XL เท่ากับ XC นั่นหมายความว่านะคะ2 พาย FRL นะคะ จะเท่ากับ1ส่วน2พายนะคะ FRC นะ อ่ะทีนี้ คำว่านะคะมันจะมีการ อะไร ทำสูตรเนี้ยเนาะ นู่นนี่นั่นนะ ถ้าเราหาค่า FR นะคะซึ่งเราเคยหาไปแล้วนะคะ FR เท่ากับ1ส่วน2พาย root LC นะ
แล้วเนี่ยน้องก็มีประธานมีคำที่ผสมสระไอ
อ่ะตัวอย่างที่ 4.1
มากเลยอ่ะคนเก่งของคุณน้อง คนเก่งของคุณน้องเก่งมากๆนะลูกนะคะ เดี๋ยวนะลูกนะเราจะมาเจอ
นะคะ เขาบอกว่าแท้งเนี้ยนะคะวงจรแท้งเนี่ยมี L 200 มิลลิเฮนรี่ L
น้องมีคำว่า
นะคะ C 10 พิโกฟารัด นะคะ เขาให้หาความถี่หาความถี่ resonance
ใน สอไอไฟไม่เอกไก่ หอไอ
นะคะ
สอไอไข่ไม่เอกไก่
สูตร 1ส่วน นะคะ
หอไอไข่ไม่โทให้
2 พาย root นะคะ
รอรอไอไก่ไม่โทใกล้ขออูถูไม่โทผู้หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
LC แทนค่า1ส่วน2พาย root L คือเท่าไหร่200มิลลิ แล้วก็คูณกับ C คือ10พิโก
ฉันใส่เสื้อ
กดเครื่องคิดเลข คูณตรงนี้ก่อน เนี่ยทำตรงนี้ก่อน
คำว่าไข่สะกดคำว่า
นะ 200 มิลลิก็คือ exp
ต่อ ไอ
ลบที่มีวงเล็บ
ใจไม่เอก
แล้วก็3คูณ10 pico ก็คือ exp pico ลบเท่าไหร่ มิลลิไมโครนาโนพิโกลบ12
ตัวที่
ลบที่มีวงเล็บ แล้วก็12
ที่สอง
ได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ กด root ans เลย
สอง
root ans เท่ากับ
แม่ จุดจุดจุดเงินที่
ได้เท่าไหร่ไม่รู้กดคูณ2พายเลยนะ คูณ2พายกดชิป exp เท่ากับ นะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้กด1หาร ans เลย
คุณแม่ให้เงินพี่2 บาท
นะ 1หาร ans นะคะ เท่ากับ นะคะ ได้100
คำว่า
112 จุด โอ้ยไม่ใช่112สิ ขอกดอิงหนึ่งครั้งนะ ได้112.539 กิโล ความถี่เฮิร์ตซ์ Hz ความถี่หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ Hz
คำที่เท่าไหร่คะ
โอเค
นั่นก็คือคำที่
ต่อมา เขาบอกว่า นะคะ เขาบอกว่า block diagram ของวงจรกำเนิดความถี่นะคะ กลับมาทฤษฎีนิดนึงบล็อกนะคะ มันจะประกอบไปด้วยนะคะ วงจรผลิต
ใกล้
ความถี่
ใกล้
นะคะ
ใกล้
นะ ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ส่งมา <coughs> วงจรขยาย
มันจะหมด
ผลิตเสร็จแล้วก็มาขยาย ขยายเสร็จแล้วส่งออก output ส่วนหนึ่ง <coughs> อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันแบบ ออก output ไม่ได้นะคะ ที่มันแบบ ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ส่งมาวงจรอะไร วงจรป้อนกลับนะคะ
บายบาย
แบบบวก นะคะ นี่นะ แล้วก็ ถ้าป้อนกลับแบบบวก สมมุติว่ามันไม่สมมูลเนี่ย มันกลับมาป้อนกลับแบบบวกเสร็จ
ตอนนี้หนูเรียนเสร็จแล้วหนู
มันก็มาผลิต อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ อันนี้คือบล็อกมัน นะคะ อันนี้คือบล็อก เข้าอีกทีกี่โมงลูก block diagram block diagram ของวงจรนะคะ
5:04
กำเนิดความถี่ นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ กำเนิดความถี่นะคะแบบ LC เนี่ย อันนี้คือแท้งนะคะ แล้วก็มีกำเนิดความถี่แบบฮาเล่นะ แบบฮาเล่นะคะ นี่ขอเคลียร์หน้าจอเลยนะ นะคะ แบบฮาเล่นะคะ แบบนึง ไอ้นี่ครูไปนะ เป็นไรไม่รู้ปากกา
เดี๋ยว คุณยายบอก นั่นนะโอ๊ยน้ำตรงนี้ โอ้ย ต้องหักสิ
ฮาเล่นะ
โอ้โหมันทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ทำอย่างนี้เต็มหน้าแล้วหก
ม่อนปิดประตูให้แม่ก่อนเร็ว ม่อนปิดประตูห้องให้แม่ก่อน เสียงดังม่อนปิด ประตูห้องให้แม่ก่อน อ่ะไม่เอาไม่เอา iPad เอาไว้เรียนไปเอาเครื่องตัวเองหนุนเครื่องเล็กอ่ะ อ่ะทีนี้ วงจรแบบฮาเล่เนี่ยนะคะมันก็ถูกกำหนดก็คือประกอบไปด้วยแท้งนะคะซึ่งมีนะคะ L1 กับ L2 แล้วก็ตัว C นะคะ
แล้วมือถืออยู่ไหนอ่ะมือถือหนูอยู่ไหน
ไม่รู้ไปก่อน แม่กำลังสอนไปปิดประตู
อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
อ่ะทีนี้นะคะ ถ้าแบบฮาเล่เนี่ย นะคะมันก็จะมีนะคะ มี L 2ตัวนะคะ อนุกรมกันเนาะ แบบนี้คือการตอบแบบอนุกรมนะ แล้วไอ้สองตัวเนี้ยมันมาขนานกับ C นะคะ นะ มันจะมี L1 กับ L2 แล้วก็จะมี C นะคะแล้วนะคะ ออกตรงเนี้ยก็คือออก output นะคะ output นะแต่ว่านะคะแต่ว่า ตรงฝั่งเนี้ยนะตรงฝั่งตรงจุด output ตรงจุดนี้ แต่ส่วนเนี้ย ตรงส่วนเนี้ยนะ มันก็จะมีวงจรนะคะ มีตัว R นะคะ มี ทรานซิสเตอร์นะคะหนึ่งตัวนะคะ มีตัว R มีตัว C อะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ไป นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น R สองตัว นะคะ อันนี้ต่อลงกาว แล้วก็ตรงนี้เป็น C นะคะ อันนี้ มาต่อที่แผง นะคะ ตรงนี้ก็ เป็นแหล่งจ่าย นะคะ นะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นฮาเล่นะคะ ส่วนในวงจรผลิต ความถี่หรือผสมคลื่นความถี่แบบนะคะ FM นะคะ แบบ FM เนี่ยนะคะ ก็จะมีนะคะ มีในรูป นะ ในรูปที่ 4.5 อย่างที่เราเห็นกันนะคะ อันนี้เป็น ตัวผลิตความถี่ อันนี้จะใช้ อุปกรณ์นะคะ ไดโอดนะคะ varicap นะคะ จะเป็น ไดโอด varicap นะคะ จะเป็นD1 นะคะ D1 แล้วก็ C2 นะคะ และ timer C3 ตัวนี้จะเป็นตัวผลิตความถี่ของวงจรนะคะ ในส่วนของ แบ่งวงจรผลิตออกมาเนี่ยเป็น2ชุดนะคะ คือผลิตชุด 50 กิโลเฮิรตซ์นะคะ ก็คือจะเป็น มีเฟสตรงกันนะคะ แล้วก็เมื่อรวมกันก็จะได้ความถี่ 100 นะคะ กิโลเฮิรตซ์หมายความว่า 50 กิโลเนี่ยก็คือ 2 ชุด นะ สังเกตเห็นแล้วว่า มองจากตัวอุปกรณ์ก็รู้ว่า 2 ชุดยังไงนะ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี 2 ชุดนะคะ ถ้าเราจะเอาความถี่ตรงไหนเนี่ย เราก็ปรับตัว timer นะคะ timer C3 นะคะ timer นะคะ เพื่อให้ได้ความถี่ที่เราต้องการออกมานะ ต่อมานะคะกำเนิดความถี่แบบ Colpitts นะ ถ้าแบบ Colpitts เนี่ย นะ มันก็จะคล้ายๆกับ อะไร กับ แบบตัวนี้เลยฮาเล่ นะ จะมี นะคะ ตัว C มีอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย แต่มันแตกต่างกันตรงไหน นี่แตกต่างกันตรงนี้ มี C ตรงนี้หนึ่งตัวเนี่ย ครูใช้เป็นสีฟ้าเนี่ยมันเพิ่ม C ตัวนี้เข้ามานะ อันนี้คือข้อแตกต่าง นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ แต่ในการคำนวณหาค่า FR เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปก็คือเป็น1ส่วนอะไร2พาย2พาย root นะคะ L นะคะ C ในที่เนี้ยนะคะ C ในที่เนี้ยมันเป็น1ส่วน1ส่วน C 1นะคะ แล้วก็บวกนะคะ1ส่วน C 2ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน ปกติมันจะเป็น root L C ใช่ป่ะ แต่ C ในตรงส่วนเนี้ยนะคะ มันอนุกรมกันเนาะมันก็เลยต้องอะไร C 1 C 1กับ C 2นะคะ มันก็เลยต้องอะไร อ๋อ ตัวเก็บประจุ ขอโทษที ขอโทษที วงจรแบบ อันนี้ฮาเล่เป็น L ใช่ไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบโครพิสนะคะ ตรงนี้จะเป็น C นี่ ตรงนี้จะเป็น C นะคะ แล้วตรงนี้เป็น L นะ สูตรมันถึงเปลี่ยนไปนะคะ มันเอา C มาอนุกรมกัน C มาอนุกรมกันนะคะ C อนุกรมสูตรมันก็คือเป็น C ขนานนะ สูตรคือ C ขนานนะคะ อันนี้เป็นแบบอะไรโครพิสใช่ไหมโคสระโอนะ อุ๊ย น้ำหกอุ๊ย I'm sorry เดี๋ยวค่อยมาสระโอ คอควาย ลอลิง เนาะ แล้วก็พิษนะคะ ถ้าเป็นโคพิษจะเป็นสีน้ำเงินนะ น้องม่อนหยิบผ้าให้แม่หน่อยดิ อ่ะ ต่อมาเป็นวงจรกำเนิดนะคะ ความถี่แบบคริสตัลนะคะ คริสตัลนี่คือเราใช้ตัวเลย ตัวของมันเลยนะ สัญลักษณ์ของคริสตัลเป็นแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ของคริสตัล ตรงนี้มันก็จะบอกเลย 27K หรืออะไรเงี้ย คือค่ามันนะ อันเนี้ยคือนะคะคริสตัล CRYSTAL อย่างนี้นะอ่ะนะ ซึ่งเขาบอกว่าภายในคริสตัลเนี่ยนะ เมื่อเอาออกมาแล้วเนี่ยนะคะ แต่จริงๆตัวคริสตัลเป็นตัวเดียวเป็นอุปกรณ์เดียวนะโอ้ย นะคะ ซึ่งถ้าเอาออกมาแล้วเนี่ยนะมันก็คือ จะเป็น R แล้วก็ L นะคะแล้วก็ C นะเป็น RLC แล้วขนานกับ C อีก C cap นะ แต่จริงๆแล้วคือเขาเป็นอุปกรณ์ตัวเดียวเหมือนตัวต้านทานตัวเดียวอะนะคะแต่ภายในของเขาอะภายในอุปกรณ์ของเขาอะคือจะประกอบไปด้วยตัว RLC นะคะซึ่งขนานกับ C cap นะ ตัวอุปกรณ์หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยเหมือนรูปที่ 4.8 นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็มี นะคะขา1ขา2เป็นกราวนะคะขา3แล้วก็ขา4นะคะแบบอย่างนี้นะ แล้วมันจะบอกเลยว่าเป็น1เมกะเฮิรตซ์นะคะหรือ27กิโลเฮิรตซ์หรืออะไรเงี้ยคือก็จะบอกหมดเลยนะจะบอกที่ตัวอุปกรณ์เลยนะคะ ต่อมานะคะถ้าเรานำคริสตัลเนี่ยออกมาต่อวงจรเนี่ย นะคะ เขาก็จะใช้ คริสตัลเนี่ยมาต่อกับ นะคะ มาต่อกับ R 2ตัวเนาะ ก็จะเป็นในรูปที่ 4.9 นะคะ ก็จะมีคริสตัลอย่างนี้เนาะนี่คือสัญลักษณ์ของมันนะ แล้วก็มาต่อกับ C ปรับค่าได้ เนาะ แล้วก็ มี R ข้างบนนะคะแล้วก็ R ข้างล่างแบบนี้ แล้วก็มี2 C 2ตัว นะคะ ก็อย่างนี้ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ แล้วก็ข้างบนเป็น R แล้วก็ตรงอย่างนี้ อันนี้9โวลต์นะคะ แล้วก็อันนี้ลงกาว นะคะเอา output ตรงนี้
อ๋อยายหมายถึง
output ออกตรงนี้นะลูกนี่ output ออกตรงนี้ นะคะ นะไม่ใช่ output จับหัวกระท้ายนะไม่ใช่นะ ก็จะประมาณนี้เวลา เอาต่อไปใช้งาน นะคะ ก็จะจบนะคะในส่วนของ บทที่5นะคะก็ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อ1นะคะถึงข้อ10เนาะ ในหน้าอะไรเนาะ หน้า96นะคะ มีอยู่10ข้อด้วยกัน แล้วก็ นะคะ หน้า choice หน้า choice ก็จะเป็นหน้า103กับ104นะคะ แล้วก็ส่งสัปดาห์หน้า103กับ104แล้ว สัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็น buffer นะคะ วงจร การขยายกำลังความถี่สูง นะคะ การขยายก็คือ amplify เนาะ แต่ถ้าความถี่สูงสูงก็จะเป็นแบบความถี่ทวีคูณนะคะ หรือขยาย buffer นะคะ เป็นวงจร นะคะ ป้องกัน buffer แปลว่ากันชนนะคะ ป้องกันนะคะ ก็เดี๋ยว ค่อยต่อนะคะ ในของสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ก็พอเท่านี้ นะคะ มีใครจะถามตรงไหนไหม มีเปล่า
ส่งงานเก่าได้ไหมครับ
ส่งงานเก่าเก่าขนาดไหน
บทหนึ่งครับส่งบทหนึ่งครับยังไม่ได้ส่ง
เดี๋ยวครูขอ stop ไอ้นี่ก่อนนะแป๊บหนึ่ง